เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 905 องค์กรคนเหนือคนพังยับ บนกลางอากาศนั้นลูกศรพลังปราณอันทรงพลังตกลงมาจากฟากฟ้าซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ดาบของซูเย่ตวัดออกเพื่อโจมตี ชั่วพริบตาเดียว กระแสพลังยิ่งใหญ่ที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้พลันปะทะกัน ครืนเสียงนี้ดังกึกก้องจนเสียดหูผู้คนไม่น้อย ในขณะที่เกิดการปะทะกันพลังงานทั้งหมดก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนซัดกระจายออกไปทุกทิศทางแต่กินบริเวณพื้นที่ไม่กว้างนัก ทว่ากระแสพลังกดข่มนี้แม้จะไม่กินบริเวณกว้างแต่กลับทำลายล้างทุกสิ่งในระหว่างที่หมุนวนออกไป เหล่าผู้ฝึกยุทธระดับต่ำที่ยืนอยู่โดยรอบไม่สามารถหลบหนีออกจากค่ายกลนั้นได้พลันถูกฉีกกระชากร่างเป็นชิ้นๆอย่างไร้ความปราณีแม้จะพยายามต้านทานสุดความสามารถก็ตาม การปะทะกันของพลังงานระดับนี้ถึงขั้นที่ว่ายังเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ฝึกยุทธระดับ7บางคนที่จะต้านทานได้ไหว ทว่ายังไม่ทันจะได้รอให้พลังงานที่กระจายออกหายไป ซูเย่ก็ขยับร่างอีกครั้ง ในมือของอวตาร8แขนพลันมีดาบยาวสีทอง8เล่มปรากฏขึ้นมาในทันใด คราวนี้เขาควบรวมกับพลังจิตเข้าไปด้วย พรึบดาบยาวสีทองทั้ง8เล่มถูกปกคลุมด้วยชั้นเพลิงแดงฉานที่ลุกโหมกระหน่ำราวกับจะแผดเผาทุกสิ่งอย่างให้สิ้นไป สวบซูเย่เคลื่อนไหวรวดเร็ว อวตาร8แขนขึ้นไปหยุดอยู่บนท้องฟ้าก่อนที่กระแสพลังทรงอานุภาพซึ่งไม่เคยมีมาก่อนจะปะทุออกมามันพุ่งตรงเข้าใส่ยอดฝีมือขั้น9ทั้ง6คนกลางอากาศทันที ทุกคนลงมือฆ่ามันซะ ขั้น9หลอม3เอ่ยตะโกน ทว่าทุกคนกลับลังเลโดยเฉพาะผู้ฝึกยุทธขั้น8ที่อยู่กลางอากาศไม่เพียงจะไม่รุกเข้าไปแต่ยังพยายามถอยหนีด้วยความตื่นตระหนกด้วย ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากไปแต่เพราะพลังของซูเย่แข็งแกร่งเกินไปเป้าหมายของอีกฝ่ายคือขั้น9และเขาดูไม่สนใจผู้ฝึกยุทธขั้น8เลยแม้แต่น้อย อีกฝ่ายใช้กระแสพลังระดับนี้แล้วพวกเขาจะต่อสู้ได้อย่างไร พวกตัวไร้ประโยชน์ ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม3กลด่าด้วยความโกรธขณะมองไปยังยอดฝีมือขั้น9อีก5คนที่เหลือก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปหาซูเย่พร้อมกัน6-1 ต่อให้เขาเคยฆ่ายอดฝีมือขั้น9แต่วันนี้เขาไม่มีทางรอดแน่ ระหว่างที่พูดมี5คนที่พุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าซูเย่แต่ละคนกวัดแกว่งอาวุธโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เมื่อมองผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม3เขายังคงยืนอยู่กลางอากาศทว่ามือง้างธนูยิง ฟิวฟิวฟิว ลูกศรลอยมาติดๆกันพุ่งเข้าหาซูเย่ราวกับหาฝนจากฟากฟ้า19ฆ่าคนพันลี้ไม่รั้งรอ ซูเย่เอ่ยเสียงเย็น อวตาร8แขนสีทองขนาดใหญ่คำรามอยู่บนท้องฟ้า ดาบยาว8เล่มที่ผสานพลังปราณในมือของเขาแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่งโจมตีผู้ฝึกยุทธขั้น9รอบตัวขณะที่อีก2มือที่เหลือมองหาโอกาสในการโจมตีกลับโดยมีข้างหนึ่งต้านทานลูกศรที่โจมตีลงมาจากท้องฟ้า แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะทะลวงไปถึงขั้น8หลอม4แต่พลังจิตของซูเย่กลับอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ด้วยพลังจิตระดับยอดปรมาจารย์หลอมรวมเข้ากับปราณดาบของขั้น8หลอม4เมื่อพลังโจมตีปะทุขึ้นนั้นผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1และขั้น9หลอม2ยังไม่อาจต้านทานได้ บึ้มเสียงดังสั่นสะเทือน แขน1ใน8ของอวตาร8กรเหวี่ยงออกไปสุดกำลังปลายดาบคมแทงเข้าที่หน้าอกของผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1ไอปราณอันรุนแรงปะทุออกมาจากปลายคมดาบพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้จนกระเด็นออกไปไกล แค่การโจมตีหนึ่งครั้งอีกฝ่ายถึงกับกระอักเลือด ฉากนี้ทำให้ทุกคนมองดูจนลืมขยับตัวอย่างโง่งม นี่มันอะไรกัน ภายใต้การโจมตีของยอดฝีมือขั้น9ทั้ง6คนขั้น8หลอม4คนหนึ่งไม่เพียงแต่จะหาโอกาสในการโจมตีกลับเท่านั้น แต่ยังสามารถทำลายการป้องกันของผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1ได้โดยตรงกระทั่งโจมตีจนอีกฝ่ายเกือบตาย ผู้ชายคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม คนของทีมสืบสวนแข็งแกร่งเพียงนี้เชียวเหรอ ผู้ฝึกยุทธขั้น8เหล่านั้นตกตะลึงไปในบัดดล แม้แต่ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม3ที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศก็ยังตกใจมากในตอนนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นผู้บัญชาการมาความเสียหายคงมากกว่านี้แน่และนี่ก็ไม่ใช่ศัตรูที่พวกเขาสามารถต่อกรได้ ทว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ค่ะ เมื่อตีจนถอยร่นไปได้หนึ่งคน ซูเย่ก็มีมือว่างเพิ่มมาอีกหนึ่งจึงสามารถรับมือกับผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1และผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม2ได้ง่ายขึ้น จังหวะเวลาการโจมตีก็แม่นยำยิ่งกว่าเดิม ไม่ถึง3กระบวนท่า พลักเกิดเสียงดังขึ้นอีกครั้ง อวตาร8แขนฟาดฟันศาสตราวุธใส่ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1อย่างดุเดือด ครั้งนี้อีกฝ่ายไม่ได้กระเด็นออกไป แต่ในวินาทีที่ถูกฟันอวตาร8แขนก็ปะทุพลังออกมาทันทีกระแสปราณอันมหาศาลที่สะสมมาเป็นเวลานานฉีกกระชากลำตัวของอีกฝ่ายออกเป็นสองท่อนโดยฉับไว ทุกคนต่างตื่นตระหนก ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม1ดำรงอยู่ระดับขั้นนี้แล้วยังถูกซูเย่ผ่าครึ่งได้อีกอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้อย่างไร หึ ซูเย่แสยิ้ม ตอนนี้เขาได้รวมพลังที่ประตูออกมาจากพลังจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระทั่งมั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งกับซูฉานยิ่งไม่ต้องพูดถึงขยะขั้นเก้าเหล่านี้ที่ได้รับการทะลวงขั้นด้วยทางลัดเลย กลางอากาศ แม่งเอ๋ย เมื่อเห็นซูเย่แข็งแกร่งและบ้าคลั่งเพียงนี้ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมสามก็เผยสีหน้าเย็นชาออกมา คนหกคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่ง อีกคนก็เกือบตาย จึงเหลือเขาไว้กับอีก4คนและ1คนที่เกือบตาย เมื่อพิจารณาจากพลังต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวที่ซูเย่แสดงให้เห็นอีกไม่นานทุกคนคงได้ตกตายภายใต้มือน้ำมือของเขา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องหาวิธีจัดการซูเย่ก่อนเวลานั้นจะมาถึง ธนูพิฆาตเซียน เขาหยิบหยกปราณคุณภาพสูงออกมาชิ้นหนึ่งและในขณะที่ดูดซับมันเขาก็โคจรพลังปราณทั้งหมดลงในธนู วินาทีต่อมา ชั้นพลังงานกระจายออกจากคันธนูยาวก่อตัวเป็นรูปร่างวงกลมสีโลหิตรูปร่างเหล่านี้ก่อให้เกิดสัญลักษณ์ขนาดใหญ่และลูกศรพลังปราณสีแดงเลือดก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ลูกศรก่อตัวมันก็ถูกปกคลุมด้วยชั้นของสายฟ้าสีเลือดทันที คลื่นเสียงฟ้าร้องดังกัมปนาทจนสั่นสะเทือน กระแสพลังงานทำลายล้างกระจายออกไปอย่างท่วมท้น ด้านล่าง ชิงเสียงศาสตราวุธดังกึกก้องออกมาเช่นกัน ซูเย่ฟันเข้าใส่ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมหนึ่งอีกคนขณะที่ดาบอีกเล่มก็ฟันใส่ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมหนึ่งคนที่สาม ฉัว ประหนึ่งฉีกหน้าหนังสือ อวตารระเบิดกระแสพลังออกอีกครั้งฉีกร่างของผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมหนึ่งทั้งสองคนออกเป็นสองส่วนทันที เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมตายหรือยัง ไปลงนรกซะ ด้วยเสียงคำรนกู่ร้องร่างกายของซูเย่ปะทุพลังอันรุนแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งทำให้ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมสองอีกสองคนที่เหลืออยู่กระเด็นออกไปทันที กระบวนท่าที่ 6 อาทิตย์จันทราดาราการดาบเรียงราย 28 ดานกะส่องประกายในอุทร ทันใดนั้นฟ้าดินพลันปั่นป่วน ค่ายกลขนาดใหญ่กระจายออกไปทันทีโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อวตาร8แขนปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ในค่ายกลกลุ่มดาวต่างๆระยิบระยับส่องประกายงดงาม หงไฟ เสียงตะโกนดังขึ้น กระแสพลังปั่นป่วนไปทั่วบริเวณ เสียงร้องของวิหกสีแดงชาติอันน่ากลัวดังออกไป และวินาทีต่อมาค่ายกลขนาดใหญ่ก็หดเล็กลง พลังงานไหลเวียนเข้าใส่ดาบยาว8เล่มที่ล้อมรอบด้วยเพลิงสีม่วง หงไฟที่มีเพลิงสีม่วงลุกโชติช่วงไปทั่วทั้งร่างมันคำรามอยู่บนท้องฟ้า กลางอากาศ ศรพิฆาตเซียน ในที่สุดพลังปราณทั้งหมดก็สะสมอยู่ในลูกสีแดงผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมสามเบิกตากว้างจ้องมาที่เขา บึ้ม ลูกสีโลหิตตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยแรงสั่นสะเทือนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งปะทะกับหงไฟที่โผทะยานขึ้นบิน ปัง เสียงนี้ดังชัดเจนอยู่ในหูของทุกคน เมื่อทั้งสองปะทะกันหงไฟที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยเพลิงสีม่วงก็จิกลูกสีโลหิตออกเป็นชิ้นๆแล้วพุ่งไปข้างหน้าต่อไป อะไรกัน ดวงตาของผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมเบิกกว้างขึ้นทันทีเขาไม่มีแม้แต่เวลาจะคิดด้วยซ้ำ เพราะหงไฟพุ่งเข้ามากระแทกเขาจากด้านหน้าแล้ว บึ้มไม่นานนักพลังงานมหาศาลก็แผ่ขยายออกไปยังบริเวณโดยรอบอย่างบ้าคลั่ง ครั้งนี้ ผู้ฝึกยุทธขั้น7ทั้งหมดไม่สามารถหลบหนีไปได้ แม้แต่ผู้ฝึกยุทธขั้น8เพียง10คนยังถูกคลื่นกระแทกนี้ซัดกระเด็นออกไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม2อีก2คนพยายามต้านแรงกระแทกอยู่ กลางอากาศ ผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม3ที่ไร้ซึ่งการป้องกันตัวระเบิดเป็นน้ำพุเลือดทันทีที่ถูกโจมตีด้วยหงไฟ ตายซะ ไอปราณแผ่ซ่านออกไปสู่เย่พุ่งเข้าหาผู้ฝึกยุทธขั้น9หลอม2ทั้งสองคนที่เหลืออยู่ ดาบยาวกวัดแกว่งเต็มกำลัง ภายใต้การโจมตีอย่างบ้าคลั่งของดาบ8เล่มทั้งสองคนตื่นตระหนกจึงยืนหยัดอยู่ได้เพียง3กระบวนท่าก่อนที่จะถูกฟันด้วยดาบยาวในมือของซูเย่ตัดหัวของพวกเขาออกโดยตรง จากนั้นก็ถึงตาผู้ฝึกยุทธขั้น8อีก10คน ผู้ฝึกยุทธขั้น8ทั้ง10คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทกนั้นจนไม่สามารถต้านทานได้อย่างเต็มที่และไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ภายใต้การปิดกั้นของค่ายกล1ดาบต่อ1คนในที่สุดขั้นที่8ทั้ง10คนก็ถูกตัดหัวกันหมด สายตาหันมามองดูผู้ฝึกยุทธระดับต่ำที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดด้วยเนื้อตัวสั่นเทา ซูเย่ไม่ได้คิดปล่อยปลาซิวปลาสร้อยที่เหลือรอดอยู่ไปเลยเขากวัดแกว่งแขนไปตามต้องการปราณดาบอันแหลมคมพุ่งออกไปฆ่าพวกเขาจนหมด สำนักงานใหญ่ขององค์กรคนเหนือคนจะต้องถูกกวาดล้าง พวกมันสมควรตายและไม่สมควรได้รับความเมตตา ในตอนนี้ความโกรธแค้นในหัวใจของเขาถูกปลดปล่อยออกมาครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งจะถูกส่งไปยังฐานทดลองของพวกมัน ซูเย่หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดโทรหาเจียงซาน ว่าไง อีกฝ่ายรับสายแล้ว ส่งคนมาเก็บศพองค์กรคนเหนือคนทีครับ ซูเย่กดแชร์สถานที่นี่คือสำนักงานใหญ่ขององค์กรคนเหนือคนสมาชิกทุกคนถูกสังหารหมดแล้ว ว่าไงนะ น้ำเสียงตกใจของเจียงซานดังมาจากปลายอีกด้านของโทรศัพท์ ก่อนหน้านี้ผมใช้บัญชีบัตรธนาคารจับตาดูชาวต่างชาติ3คนที่ปลอมตัวเป็นนักศึกษาและอาจารย์ เป็นคนของกองทุนต่างประเทศ และเป็นขององค์กรคนเหนือคนผมจะส่งข้อมูลโดยละเอียดให้คุณส่งคนไปจับกุม ซูเย่กล่าว เจียงซานสูดหายใจเข้าลึกแล้วเอ่ยถามเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ผมสบายดีครับ ซูเย่ตอบอ้อแล้วก็ตอนนี้ผมต้องไปยุโรปแต่ไม่ต้องกังวลผมจะกลับมาก่อนที่ดินแดนภูผามหารที่จะเปิดพรมแดนติดกับประเทศอื่นอย่างสมบูรณ์แน่นอน ยุโรป เจียงซานตกตะลึงและถามอย่างรวดเร็วเธอจะไปทำอะไรที่ยุโรป แก้แค้น ซูเย่เค้นเสียงเอ่ยออกมาสองคำแล้ววางสาย เมื่อได้ยินเสียงตัดการเชื่อมต่อจากปลายสายเจียงซานพลันตกตะลึงทันที แก้แค้น เกิดอะไรขึ้นกับเขา เจียงซานแจ้งทีมสืบสวนในบริเวณใกล้เคียงให้รีบไปที่เกิดเหตุแล้วก็ออกเดินทางทันที อีกทางด้านหนึ่ง ซูเย่ทะยานตัวเข้าไปในซากปรักหักพังของอาคารที่พังทลายนำหยกปราณคุณภาพสูงจำนวนหลายพันชิ้นที่กระจัดกระจายขององค์กรคนเหนือคนเก็บเข้าไปในแหวนมิติเพื่อนำออกไป เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 906 หยิบยืมกระบี่ ฐานทัพทดลองยุโรป สีหน้าของซูเย่นเยือกจากนั้นเขาก็เหาะออกมาจากซากปรักหักพังของสำนักงานใหญ่องค์กรคนเหนือคน ดูเหมือนว่าแหล่งข่าวของเจียงซานจะผิดพลาดฐานทัพชีวเคมีแห่งที่ 3 ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในยุโรปแทนที่จะเป็นอเมริกา สองฐานแรกถูกทำลายไปแล้วสหรัฐคงจะป้องกันฐานทัพสุดท้ายในยุโรปเป็นอย่างดีและมีความเป็นไปได้ว่าจะมียอดฝีมือคุ้มกันมากขึ้น ซูเย่ทำน้ำเสียงเย้ยหยัน แต่แล้วยังไงล่ะ พูดจบแววตาของซูเย่พลันส่องประกายเย็นเยียบเท้าห่อเหินมุ่งหน้าตรงไปทางเขาฉงไหลที่อยู่ทางทิศตะวันตก เขาจะไปหยิบยืมกระบี่ อาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักกระบี่โรบีน นครเฉิงตูอยู่ในแดนเสฉวนไม่ไกลจากเขาฉงไหล ไม่นานหลังจากนั้น ซูเย่ก็มาถึงตีนเขาฉงไหล ชิง เพียงเท้าเพิ่งย่างเหยียบหน้าประตูสำนักกระบี่โรบีนเสียงคมกระบี่อันแผ่วเบาก็ดังลั่นมาจากด้านในลานของสำนัก มาแล้ว พอได้ยินเสียงของกระบี่ซูเย่ก็ฉีกยิ้มทันที เพียงชั่วพริบตา ฟิว พลันเกิดเสียงแหวกว่ายฝ่าอากาศออกมา ชั้นลวดลายน้ำปรากฏขึ้นบนทวารประตูสำนักกระบี่โบราณ กระบี่สำริดโบราณที่ดูค่อนข้างเก่าแก่เล่มหนึ่งบินออกมาหาก่อนจะลอยเข้ามาหยุดอยู่ข้างตัวซูเย่มันหมุนวนไปมาอย่างดีอกดีใจ ใครมากัน ร่างหนึ่งฝ่าอากาศตามมา และมาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าซูเย่ ผู้ที่ตามมานี้คือเจ้าสำนักกระบี่โบราณซูเจี้ยนอินอีกฝ่ายชะงักไปทันทีเมื่อเห็นซูเย่ ท่านเจ้าสำนักซู ซูเย่คารวะทำความเคารพ เป็นนายนี่เอง ซูเจี้ยนอินมองซูเย่สีหน้าดูค่อนข้างซับซ้อน โดยเฉพาะเมื่อเห็นกระบี่โบราณลอยไปมารอบตัวซูเย่ก็ยิ่งอดไม่ได้ที่จะยิ้มเจือน ขอโทษที่มารบกวนครับหวังว่าเจ้าสำนักซูจะให้อภัย ซูเย่กล่าวด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยผู้น้อยมาขอยืมกระบี่ครับ ขอยืมกระบี่ ซูเจี้ยนอินขมวดคิ้ว กระบี่โบราณมีจิตวิญญาณหากไม่รู้สึกว่าซูเย่ต้องการมันจะกระตือรือร้นเช่นนี้ได้อย่างไร ซูเย่เอื้อมมือออกมาแล้วกระบี่โบราณก็ลอยเข้ามือโดยอัตโนมัติ ขอบคุณมากครับ มือจับกระบี่แล้ว ซูเย่ก็คารวะกล่าวขอบคุณ รอเดี๋ยว ซูเจี้ยนอินชูมือขวานิ้วหน้าเล็กน้อยพลางจ้องซูเย่และกล่าวว่า นอกจากนายกระบี่โบราณก็ไม่ยอมรับใครแล้วนี่หมายความว่าไม่มีใครใช้งานมันได้นอกจากนาย อีกอย่างตอนนี้สงครามระดับชาติกำลังใกล้เข้ามา นายสามารถนำมันไปยังสนามรบเพื่อใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ แต่ถึงอย่างไรมันก็คือมรดกพันปีสำนักกระบี่โบราณของฉันหากนายใช้นายก็ต้องเป็นตัวแทนของสำนักกระบี่โบราณ นั่นมันก็ ซูเย่ขมวดคิ้วกลับ เจตนาของซูเจี้ยนอินชัดเจนเป็นอย่างยิ่งเพียงเพื่อหยิบยืมกระบี่โบราณกลับต้องมีชื่อในสำนักกระบี่โบราณก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วสำหรับสำนักกระบี่โบราณซึ่งเป็นผู้นำของ8ผู้ฝึกยุทธโบราณการที่ถูกคนนอกนำมรดกลับนับพันปีออกไป หากเรื่องนี้สาธารณชนรู้เข้าเกรงว่าจะเกิดผลกระทบใหญ่หลวงกับชื่อเสียงของสำนักกระบี่โบราณแล้ว ถึงนายจะไม่อยากเข้าร่วมกับสำนักกระบี่โบราณแต่อย่าลืมว่านายยังมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ไม่อาจตัดขาดจากสำนัก วันนี้ฉันจะให้ตำแหน่งลูกศิษย์ผู้ทรงเกียรติกับนาย นายจะรับไว้ได้หรือไม่ ซูเจี้ยนอินเอ่ยถามอย่างจริงจัง ซูเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าได้ครับ ดี ซูเจี้ยนอินยิ้มและพยักหน้าอย่างพึงพอใจก่อนกล่าวในฐานะศิษย์ผู้ทรงเกียรติแห่งสำนักกระบี่โบราณและกระบี่โบราณเล่มนี้ยอมรับเป็นนายรับไปเสีย ขอบคุณมากครับท่านเจ้าสำนัก ซูเย่คารวะและโค้งคำนับอีกครั้ง อย่าให้มรดกพันปีสำนักกระบี่โบราณของฉันต้องผิดหวัง กล่าวทิ้งท้ายซูเจี้ยนอินก็หันหลังกลับไปยังภายในภูเขาและหายไปจากสายตาของซูเย่ ซูเย่สูดหายใจลึกก่อนจะเก็บกระบี่โบราณเข้าไปในแหวนมิติ จากนั้น เขาก็ตรงไปที่สนามบินนานาชาติของนครเฉิงตูทันทีขึ้นเครื่องบินโดยจุดมุ่งหมายอยู่ที่ยุโรป ประเทศเดนมาร์กเป็นหนึ่งใน5ประเทศกลุ่มนอร์ดิก ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทะเลและเป็นประเทศที่ประกอบไปด้วย2เกาะ มีเกาะที่เรียกว่าแซมเซอร์ตั้งอยู่ระหว่างกลางของประเทศในทะเลประมาณ10กิโลเมตรจากชายฝั่งเกาะแซมเซอร์มีเกาะไร้ชื่อเล็กๆอยู่เกาะหนึ่ง ที่แห่งนี้คือสถานที่ตั้งฐานทดลองของสหรัฐอเมริกาในยุโรป 10 ชั่วโมงให้หลังเครื่องบินลงจอดในเมืองออฮูสซึ่งห่างจากฐานทดลองเพียง 43 กิโลเมตรหลังออกจากสนามบินซูเย่ก็ตรงมายังชายหาดและกระโดดลงไปในทะเลทันที ม่านพลังปราณห่อหุ้มรอบกายต้านทานแรงดันน้ำรอบตัว หลังจากดำดิ่งลึกลงไปเกือบ 30 เมตรเขาก็มุ่งหน้าไปทางเกาะที่เป็นที่ตั้งฐานทดลอง ในไม่ช้า ซูเย่ก็มาถึงริมเกาะ เนื่องจากไร้ผู้ใดอยู่รอบทะเลซูเย่จึงสามารถโผล่พ้นน้ำพร้อมขึ้นไปในอากาศมองดูไปทั่วทั้งเกาะจากมุมสูง เกาะนี้มีรูปทรงเป็นเส้นตรงเรียวขนาดโดยรวมไม่ใหญ่นัก มันลอยอยู่ที่ความสูง 100 เมตรและสามารถมองเห็นได้หมดจด ไร้ผู้คนบนเกาะ เมื่อกวาดสายตามองไปโดยรอบซูเย่พลันเพ่งตรงไปยังบังเกอร์ลายพรางขนาดเล็กใจกลางเกาะ เป็นบังเกอร์ทหารขนาดเล็กที่ใช้เพื่อสอดส่องสถานการณ์รอบข้าง ขณะนี้ กล้องอินฟราเรดบนบังเกอร์เงยขึ้นสูงจ่อตรงมาหาซูเย่ ทางเข้าฐานทดลองอยู่ในแนวหินถัดจากบังเกอร์ ซูเย่ยังคงจดจำคำพูดของหลี่มู่เสียได้อย่างแจ่มชัด ในเมื่อถูกเจอตัวแล้วถ้าอย่างนั้นก็เต็มที่เลยแล้วกัน เขาไม่ปกปิดตัวตน สงครามใหญ่กำลังจะเริ่มจึงไม่จำเป็นจะต้องเก็บซ่อนตัวตนอีกต่อไป ชิง คมศาสตราแผ่เสียงคำรามลั่นออกมา ช่วงเวลาที่กระบี่โบราณอยู่ในมือคมกระบี่ปราณฉายแสงสีเงินกระหน่ำฟาดฟันลงไปเบื้องล่างทันที ปัง เกิดเสียงดังสนั่นบนผืนพสุธา กระบี่ปราณถล่มบังเกอร์บนพื้นดินฉีกกระชากทุกสิ่งอย่างออกเป็นชิ้นๆ สายฟ้าสว่างวาบอยู่บนซากบังเกอร์เสมือนทั้งบังเกอร์เป็นเพียงจุดเฝ้าระวังไร้ผู้คนอยู่ภายใน แต่อย่างไรก็ตาม ขณะบังเกอร์ถูกทำลาย ถัดออกไปท่ามกลางแนวโขดหินไม่ไกลจากชายฝั่งชั้นความผันผวนของพลังงานที่มองเห็นได้ผุดขึ้นมาโดยฉับพลัน ประตูแดนลับ คิดแล้วว่าต้องอยู่ตรงนี้ ซูเย่ส่งเสียงเย้ยหยันไม่รอให้ผู้คนในแดนลับเดินทางออกมาเขาเป็นฝ่ายพุ่งตรงเข้าไปหาทันที ในเขตแดนลับ กลิ่นอายพลังปราณอันแข็งแกร่งปะทุออกมาจากส่วนลึกของสิ่งก่อสร้าง พุ่งทะยานสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ซูเย่สามารถมองเห็นทั้งตึกเบื้องล่างได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับฐานทดลองในบราซิลและส่วนลึกของป่าฝนฐานทัพขนาดใหญ่เสมือนโกดังขนาดยักษ์ย้ายถูกสร้างไว้ภายในแดนลับ ตึกด้านหลังฐานทัพนั้นคือตำแหน่งของผู้ใช้พลัง เป็นอย่างที่คิดไว้จริงด้วย พลังจิตปกคลุมไปทั่วทั้งแดนลับเมื่อสัมผัสได้ถึงการปะทุของพลังงานซูเย่พึมพำอย่างเยือกเย็นว่าขั้น9 7 คนขั้น9หลอม2 5 คน ขั้น9หลอม3 1 คนขั้น9หลอม4 1 คนแล้วก็ขั้น8มากกว่า35 คน คุ้มกันแน่นหนาเชียวนะ ระหว่างพูด สีหน้าของซูเย่ค่อยๆมืดมนลง มือขวากำกระบี่โบราณไว้แน่น กระบวนที่5คมเขียวออกจากฝักปราบชบาประดับท้องฟ้าสีครามด้วยดวงดาว กระบี่โบราณสั่นสะท้าน พลังปราณบริสุทธิ์ถ่ายเทลงไปในตัวกระบี่อย่างไม่หยุดยั้งปลุกการทำงานของค่ายกลโบราณที่สลักไว้บนกระบี่ คลื่น ไม่เพียงกระบี่โบราณ ราวกับว่าแม้แต่ทั่วทั้งแดนลับก็เริ่มสั่นสะท้าน ด้วยแรงกดดันอันมหาศาลอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งซัดโถมออกมาจากกระบี่โบราณแปลงกายเป็นบงกฎกระบี่สีทองอร่ามโดยเฉียบพลัน แตกต่างจากก่อนหน้านี้ ด้วยอานุภาพของกระบี่โบราณบงกฎกระบี่ดอกนี้เติบใหญ่มโหฬารปกคลุมไปทั่วทั้งผืนฟ้าจนมิดชิด กวาดล้างให้หมด ซูเย่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและคำรามลั่น ดอกบัวกระบี่สีทองยักย้ายร่วงหล่นจากฟากฟ้าด้วยการผลักของมือ ในขณะเดียวกัน ลึกลงไปภายในตึก ผู้คนกว่า 40 ชีวิตพุ่งสวนขึ้นมาบนท้องฟ้าพยายามหลบหลีกการโจมตีนี้พวกเขาแต่ละคนถูกปกคลุมไปด้วยชั้นโล่พลังงานต่างธาตุ น่าเสียดายที่ความเร็วของพวกเขาช้าเกินไป ครืน ดอกบัวกระบี่ลงถึงพื้นดิน กระบี่พลังปราณสีทองระเบิดลั่นโดยพลันราวกับฝนธนูในสมรภูมิโถมกระหน่ำออกไปทั่วสารทิศอย่างไร้ความปราณีทุกสิ่งทุกอย่างที่แตะต้องล้วนถูกมันสับและเชือดเฉือน เพียงพริบตาทั้งฐานทดลองพลันกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย อาคารด้านหลังฐานทดลองรวมถึงผู้ใช้พลังขั้น8ทั้งหมดที่หนีไม่พ้นตอบสนองต่อการถล่มของตึกไม่ทันเสมือนตกลงไปในเครื่องบดเนื้อขนาดยักษ์ย้ายถูกฉีกกระชากและบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี เหนืออาคาร มีเพียงไม่กี่สิบร่างที่พุ่งขึ้นไปถึงความสูง1,000 เมตรใช้โล่พลังงานของตนปัดป้องกระบี่พลังปราสีทองที่อยู่ทั่วฟ้า ผู้ใช้พลังขั้น8ที่เหลืออยู่ถูกโจมตีโดยกระบี่พลังปราณสีทองระหว่างทางบินลอยออกไปไกลถึงแม้จะดูเหมือนไม่เป็นอะไรทว่าล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัส ฟึบ สิ้นสุดการโจมตีกระบี่โบราณสั่นสะท้านอีกครั้ง ใคร10 กว่าร่างกลางอากาศจ้องมองซูเย่อย่างเยือกเย็น มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพวกเขาแต่ละคนห้อมล้อมไปด้วยโล่พลังงานที่ต่างกันบ้างเป็นเปลวเพลิงบ้างเป็นกระแสน้ำบ้างก็เป็นน้ำแข็งและบ้างก็เป็นสายลม เป็นพวกผู้ใช้พลังที่ดัดแปลงพันธุกรรมกันหมดเลย ซูเย่เหยียดหยาม หลี่มู่เสียต่างจากคนเหล่านี้อย่างเห็นได้ชัดพลังปราณทั้งหมดของเธอถูกจำกัดและสามารถควบคุมได้เพียงส่วนน้อยแต่คนเหล่านี้กลับมีความสามารถในการแผ่พลังปราณ นั่นกล่าวได้ว่าผู้คนตรงหน้าเหล่านี้คือผู้ใช้พลังที่แท้จริงซึ่งผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม ฆ่าให้หมด ร่างกายเคลื่อนไหว ซูเย่กำกระบี่ในมือแน่นพุ่งตรงไปหวังสังหาร มันคือซูเย่จากจีนขั้น8หลอม4ผู้ใช้พลังขั้น9หลอม4ที่เป็นหัวหน้าจ้องซูเย่ด้วยสีหน้าอัปลักษณ์นี่คือสมาชิกทีมสืบสวนจีนระดับสวรรค์เพียงคนเดียวที่รู้จักตำแหน่งของพวกเขา กล่าวได้อีกอย่างว่าฐานลับของพวกเขาถูกเปิดโปงภายใต้สายตาของทีมสืบสวนจีนมาเป็นเวลานานแล้ว ชิบหาย รีบสั่งการทันทีว่าเข้าไปพร้อมกันฆ่ามันให้ได้ อีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวซูเย่ ผู้ใช้พลังขั้น8ที่ถูกซัดออกไปรีบเหาะตามขึ้นมาพร้อมด้วยขั้น8ที่มาถึงกลางอากาศอยู่แล้วรอต้อนรับซูเย่จากข้างหน้า พวกเขาไร้การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์โดยสิ้นเชิงไม่ตื่นตระหนกกับระเบิดเมื่อครู่นี้สายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตสังหาร ฟิวฟิวฟิว ระหว่างทางของการเหาะ ผู้ใช้พลังขั้น8กว่า30คนใช้ออกพลังพร้อมกัน น้ำไฟลมดินน้ำแข็งการจู่โจมหลากหลายรูปแบบพลันปะทุจากมือของผู้คนเหล่านี้โถมกระหน่ำใส่ซูเย่จากระยะไกล หนึ่งแสงคมกระบี่ปราบ14รัฐ ซุ้มเสียงนั้นเอ่ยคำร่ายอย่างแผ่วเบา ซูเย่กวัดแกว่งมือขวา กระบี่โบราณส่องสว่างเปล่งแสงสีทองอร่าม เพียงพริบตาเดียว กระบี่พลังปราณรูปไม้กางเขนสีทองเกิดระเบิดกลางท้องฟ้าพลังทรงอานุภาพที่หาที่เปรียบไม่ได้ปะทะกับการโจมตีที่เข้ามาของผู้ใช้พลังขั้น8กว่า30คนโดยทันที ตุ้ม พายุจากพลังงานหลากชนิดซัดโถมออกมา ขณะนั้น อานสีเงินสะท้อนภาพอาชาขาวพุ่งทะยานดุจดั่งดาวตก เสียงไร่อันเย็นเยียบดังขึ้นอีกหน ไม่ต้องรอให้คลื่นพลังงานในท้องฟ้าสลายหายไปแสงสีทองพลันพวยพุ่งจากคลื่นพลังงานแปลงกายเป็นอาชาศึกทองคำตรงดิ่งเข้าไปยังกลุ่มยอดฝีมือขั้น8กว่า30คน ฉัว บังเกิดเสียงของการเชือดเฉือน ภายใต้แรงปะทะของอาชาศึกทองคำผู้ใช้พลังขั้น8ทั้ง3คนถูกผ่าครึ่งทันที ทว่าซูเย่ยังคงไม่หยุดมือ กระบวนที่39ฆ่าคนพันลี้ไม่รั้งรอ